ความแตกต่างของด้านนอกสังเกตง่ายๆเลยครับ ล้อแม็กครับ ให้พละกำลังสูงสุดถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดถึง แปดร้อยสอง นิวตันเมตร ใครที่ตัดสินใจช้านะครับขยับราคาก็จะขยับขึ้นไปอีก ห้าหมื่น เป็น เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ MG ในงาน Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก นะครับ ซึ่งงานครั้งนี้นะครับ MG เขาเอารถยนต์ใหม่มาเปิดตัวหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอ็ม รถพรีเมียมของทาง MG กับ ไอ เอ็ม ซิก นะครับ แล้วก็ตัว เอส ไฟว์ EV นะครับ นอกจากนี้ตัว เอ็ม จี โฟร์ ยังมีสีใหม่ด้วยนะ เป็นสีฟ้า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่ก่อนที่เราไปดูรถไฮไลท์ของเขานะครับ เรามาดูรถที่เขาเอามาแต่งดีกว่า สองคันนี้อย่างที่เราเห็นกันอยู่นะครับ เป็นตัว เอ็ม จี โฟร์ ที่เป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็คันนี้เป็น เอ็ม จี สาม Hybrid Plus นะครับ ซึ่งเขาจะเอาไปลงการแข่งขัน Gymkhana ด้วย นี่ต้องบอกว่ามันมีจิตวิญญาณของความเป็นมอเตอร์สปอร์ตเต็มตัวกับแบรนด์ MG นะครับ เรามาดูทีละคันดีกว่าสำหรับคันนี้ก่อนดีกว่า คันนี้นี่ลงสนามไปแล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ กับตัว เอ็ม จี โฟร์ ใช้ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ เบรกก็เป็นตัว เอ็ม จี โฟร์ ตัว X-Power นั่นเองตัว Performance ของเขาเป็นมอเตอร์คู่นะครับ คาลิปเปอร์เบรกก็อย่างที่เราคุ้นเคยกันนะครับ เป็นแบบนี้เลยสีส้มอ่าแล้วก็มีโลโก้ X-Power นะครับ ภายในของเขาเนี่ยไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ก็เป็นอย่างนี้แล้วก็เอาไปลุยกันในศึกเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าการขับขี่ของตัว เอ็ม จี โฟร์ เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเขาเป็นรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นมอเตอร์คู่ แล้วก็มีการ balance น้ำหนักแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ซึ่งสนามหน้านะครับ ผมจะไปลองขับด้วยว่าเจ้า เอ็ม จี โฟร์ ที่มันเป็นรถ production car แบบนี้ช่วงล่างเดิมนะครับ เบรกเดิม ทุกอย่างเดิมๆ มันจะมีfeeling เป็นยังไงนะครับสำหรับ เอ็ม จี โฟร์ X-Power นะครับ ส่วนอีกคันนี่คันนี้เลยกับ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus นะครับ ตัวนี้เนี่ยแต่งมาแบบ เกือบเกือบจะ full แล้วนะถ้าผมดูนะ มีการ fitment ให้มันดูสวยงามนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของล้อนะเขาใช้ของ Rotiform เลยนะอ๋อสั่งเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็เบรกเนี่ยใช้ของ Run Stop นะ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยใช้ของ Profender ซึ่งก็มีการจัดทรงให้สวยงามพอสมควรแล้ว แล้วก็ติดฟิล์มด้วยนี่ฟิล์มลามิน่าด้วยนะฮะ ภายในมีการใส่เบาะที่เป็นตัวเบาะ Recaro เป็นแบบ bucket seat นะครับ แล้วก็ใช้ belt ทากาตะแบบ สี่ จุด แต่ว่า แม่ตัวนี้มันยังไม่ได้เป็นแบบ full race ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คันนี้ก็จะลง Gymkhana ด้วยเช่นกัน ส่วนยางใช้เป็นตัวโยโกฮาม่าเป็นตัว Advan Neo เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ เอส ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เกาะมาก ๆ นะ ก็เดี๋ยวมารอชมกันดูครับว่าเจ้า เอ็ม จี สาม ตัว Hybrid Plus คันนี้เนี่ยจะมีผลงานใน Gymkhana เป็นอย่างไร อ่ะ อันนี้ก็เป็นมุมของตัวมอเตอร์สปอร์ตนะสำหรับ MG นะ แต่ว่าไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ข้างในเราไปชมกันดีกว่าครับว่า MG เขามีอะไรมาโชว์ในงานนี้บ้างอ่า นี่ครับ สีใหม่ครับ เป็นสีฟ้า Soul Blue นะฮะ ซึ่งมีทั้งตัว Standard Range แล้วก็ Long Range นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าภายในไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไร ปรับเปลี่ยนแค่รูปลักษณ์ภายนอกสำหรับสีใหม่อันนี้ก็ดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับ เอ้า คันต่อไปเราไปเอาที่เป็นไฮไลท์จริงๆสำหรับงานนี้เลยดีกว่ากับ ไอ เอ็ม ซิก ครับผม เอาละครับ มาถึงตัวไฮไลท์นะครับ กับตัว ไอ เอ็ม ซิก นะ ซึ่งเป็นตัวพรีเมียมของทาง MG นะครับ กับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องบอกว่ามีด้วยกัน สอง รุ่นนะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Performance แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ ความแตกต่างของด้านนอกสังเกตง่ายๆเลยครับ ล้อแม็กครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบเอ็ด ลวดลายแบบนี้นะ ส่วนคันนี้เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ ลวดลายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในตัวพรีเมียมนะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยไม่ใช่ช่วงล่างถุงลมนะครับ ส่วนตัวที่เป็น Performance เป็นช่วงล่างถุงลมแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดเราไปไล่ดูกันครับว่าเจ้า ไอ เอ็ม ซิก คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ สำหรับตัว ไอ เอ็ม ซิก นะครับ ทาง Casanova Channel ของเรานะครับ ก็ทำการพรีวิวไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ ถ้าใครอยากทราบข้อมูลอย่างละเอียดนะครับ ก็คลิกย้อนไปชมกันได้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมา recap ให้ฟังนะครับว่าตัว ไอ เอ็ม ซิก ทั้งตัว Performance แล้วก็ตัว Premium เนี่ยมันมีสมรรถนะแตกต่างกันอย่างไรนะครับสำหรับตัว Premium ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ มากับมอเตอร์เดี่ยว ซึ่งเป็นมอเตอร์ขับหลังนะครับ ให้พละกำลังสูงสุดถึง สองร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า เกือบเกือบสามร้อย แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร โดยให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึง ร้อย ใน ห้าจุดเก้า วินาทีนะครับ ส่วนรุ่น Performance เป็นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน All Wheel Drive นะครับ ให้พละกำลังสูงสุดถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดถึง แปดร้อยสอง นิวตันเมตร อัตราเร่งนี่หายห่วงเลยครับ กับอัตราเร่งที่ สามจุดสี่แปด วินาทีเท่านั้นเองนะครับ โดยสามารถทำ top speed สูงสุดได้ถึง สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เห็นเป็น เอส ยู วี ไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ต้องบอกว่ารัศมีวงเลี้ยวเขาแคบมากจริงๆครับ เพียงแค่ ห้าจุดศูนย์เก้า เมตรเท่านั้นเอง เพราะว่าเขามีระบบบังคับเลี้ยว สี่ ล้อให้ด้วยนะฮะ ซึ่งล้อหลังเนี่ยเลี้ยวองศาได้สูงสุดถึง ห้า องศาเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Crab Mode เพื่อปรับมุมล้อทั้ง สี่ ให้หมุนในทิศทางเดียวกันอ่าอันนี้ก็จะยิ่งทำให้วงเลี้ยวแคบเข้าไปอีกสำหรับกลับรถในที่แคบๆนะครับ ไอ เอ็ม ซิก มี Crab Function มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบเบรกนะครับ แรงขนาดนี้แล้วเรื่องเบรกก็ต้องหยุดรถให้ได้ด้วยนะครับ โดยเป็นดิสเบรกสี่ล้อ ซึ่งออกแบบและพัฒนาโดย Continental นั่นเองครับ โอเคครับ ทราบเรื่องของสมรรถนะไปแล้ว คราวนี้เรามาดูเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างดีกว่า เพราะคันนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับสำหรับรุ่นพรีเมียมมากับแบตความจุ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ เป็นเทคโนโลยี สี่ร้อย โวลต์อยู่นะ สามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี แต่รุ่น Performance เอ ดับเบิลยู ดี นะครับ มากับแบตเตอรี่ขนาดความจุ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาวร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากับเทคโนโลยีแบต แปดร้อย วี แล้วนะครับ สามารถวิ่งได้ไกล หกร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร ต่อการชาร์จตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เลยทีเดียวครับ ด้วยความที่มันเป็นเทคโนโลยี แปดร้อย วี นะครับทำให้รุ่น Performance เนี่ยสามารถรองรับการชาร์จได้สูงสุดถึง สามร้อยเก้าสิบหก กิโลวัตต์ทำให้ชาร์จไฟฟ้าจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองครับ สำหรับระบบช่วงล่างนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวพรีเมียมเริ่มต้นเนี่ยไม่ใช่ช่วงล่างถุงลมนะ แต่ตัวที่เป็นตัว Performance ตัวท็อปเนี่ยเป็นช่วงล่างถุงลมอิสระ ซึ่งสามารถปรับระดับได้ สาม ระดับ เตี้ยลงได้ถึง ห้า เซนแล้วก็สูงขึ้นได้ถึง สอง เซนนะครับ ซึ่งความที่มันเป็นถุงลมอัจฉริยะนี่ก็คือว่ามันจะสามารถ weight balance ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราเบรกน้ำหนักมันกดไปข้างหน้าเยอะเนี่ยโช้คถุงลมข้างหลังเนี่ยก็จะช่วยกด ให้หน้ากับหลังเนี่ยไม่มีการ โยมากเกินไปนะครับ ซึ่งมันก็จะรักษาเสถียรภาพของรถ ซึ่งทำให้การขับขี่ของตัว ไอ เอ็ม ซิก ตัว Performance เนี่ยดีขึ้นนั่นเองครับ เปิดตัวไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ MG เอส ไฟว์ EV นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ยังไม่แน่นอนนะครับ ว่าจะมี สอง รุ่นหรือ สาม รุ่น สุดท้ายแล้วเคาะมาที่ สาม รุ่นนะครับ โดยมีรุ่น D รุ่น X นะครับสำหรับตัว Standard Range นะครับ แล้วก็รุ่น V ในตัว Long Range นะครับ ผมขออนุญาตอธิบายราคาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ในรุ่น Standard Range เนี่ยมีรุ่น D กับรุ่น X เนาะเขาเปิดราคาเนี่ยมีช่วงราคาแนะนำนะ โดยรุ่น D เนี่ยราคาแนะนำอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนถ้าซื้อช้าก็จะต้องจ่ายแพงขึ้นอีก สองหมื่น บาท เป็น เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนรุ่น X เปิดราคาอยู่ที่เป็นราคาแนะนำนะ อยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าซื้อช้าราคาก็จะขยับขึ้นไปอีก ห้าหมื่น บาท เป็น แปดแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ และสำหรับรุ่น V นะครับ ราคาแนะนำช่วงแนะนำจะเปิดราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนถ้าสำหรับใครที่ตัดสินใจช้านะครับขยับราคาก็จะขยับขึ้นไปอีก ห้าหมื่น เป็น เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับ เอส ไฟว์ นะครับ สเปคของเขาเนี่ยก็อย่างที่บอกครับเขามีอยู่ สอง รุ่น เป็นกลุ่มหลักเนาะเป็นตัว Standard Range กับตัว Long Range นะครับ ผมขออนุญาตเคาะไปที่ตัว Long Range ก่อน ซึ่งเป็นตัวท็อปของเขานะครับเขามากับระบบขับเคลื่อนล้อหลังอ่าแบบเดียวกับอยู่ใน เอ็ม จี โฟร์ เลยเพราะเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งพละกำลังแรงม้าเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยทำได้อยู่ที่ หกจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้นเองนะครับ ขณะที่แบตเตอรี่นะครับของตัว Long Range เนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ความจุ หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาวซึ่งสามารถวิ่งระยะทางได้สูงสุดถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น Best in Class สำหรับแบตเตอรี่รถ อี วี ในกลุ่มนี้เลยทีเดียวครับ ขยับมาดูในส่วนของรุ่น Standard Range นะครับที่เป็นตัวรุ่น D แล้วก็รุ่น X นะครับพละกำลังเนี่ยเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ซึ่งก็เท่ากับตัว เอ็ม จี โฟร์ นั่นเองนะครับ แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย อยู่ที่ แปด วินาทีนะครับ ระบบช่วงล่างเหมือนกันนะฮะ โดยที่แบตเตอรี่นะครับ ความจุจะอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งให้ระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จหนึ่งครั้งอยู่ที่ สี่ร้อยสิบหก กิโลเมตร ในมาตรฐานการวัดแบบ เอ็น อี ดี ซี นั่นเองครับ ซึ่งระบบช่วงล่างของเขาเนี่ยเป็นแบบอิสระทั้ง สี่ ล้อนะครับ และนี่ก็คือรายละเอียดคร่าวๆของตัว MG เอส ไฟว์ EV ที่เปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ครับ ปิดท้ายกับบูธ MG นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้รถไฟฟ้าของ MG เนี่ยเขามากับการรับประกันแบบ Lifetime Warranty นะครับ ซึ่งต้องถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากสำหรับใครที่จะซื้อรถไฟฟ้ากับทาง MG ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการรับประกันกันเลยทีเดียวครับ